ตรงนี้ก็คือสามแยก อะไรนะแม่เขาเรียกสามแยกอะไร
สามแยกตะอันกวน
กวนบุญ
กวนบุญจ้ะสามแยกกวนบุญอันนั้นก็บ้านแม่
สามแยกกวนบุญนะ ตรงไปคือไปทางบ้านกกอกนะครับ
จะจะเลี้ยวนี้ลุงพลมาสร้างกระต๊อบอยู่ตรงนี้แม่ พามาสร้างตรงนี้
เมื่อก่อนลุงพลขายอยู่ตรงนี้บ่
จ้ะ
ขายไก่ย่าง
ขายไก่ย่างแล้วขายอยู่บ้านเขาด้วยแล้วก็ มาถ้าเขาจ้างมา เฝ้า ลานมันก็ขายอยู่ตรงนี้
ครับ
ย่างอยู่บ้านก็มาขายอยู่ตรงนี้กระต๊อบนี้
ครับ
บ้านคุณบุญก็ซื้อ แม่คำใสก็ซื้อ
ครับ
ซื้อ บางทีก็ซื้อถึงร้อยเขาก็แถมให้
อ้าวเหรอซื้อหนึ่งร้อยแถมให้ด้วย
จะแถมให้สองสามปิ้งก็เลยบอกว่าไม่ต้องแถมหรอกลูก
มีโปรโมชั่น อืม อืม
กลัวมันขาดทุนโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกแม่
อืม อืม
ก็แถมให้เขาใจดีมาก อันนั้นก็ภูเขา อันนั้นเขาว่าภูเขาช้าง เพราะว่ามันมีถ้ำมีพระอยู่ด้วยเด้อ
บนนั้นอ่ะนะ
เออบนนั้นนะ
แม่เคยขึ้นไปยัง
เฮ้ย
อ้าวเหรอ
เออ หาหน่อไม้หาอะไรก็หาแถบนั้นแหละ
อืม
หาบลงมาแล้วก็ตรงนี้อีก
ในป่าเนี่ยนะ
เออเห็ดนี่ถ้ามันออกเยอะมาเลยนี่ข้ามขึ้นไปนี่ แม่ล้อมไว้
มันมีทางเดินขึ้นไว้ใช่ไหม
เอ้านี่ก็สวนแล้วก็เข้าไปนะก็คอกวัวแม่เนี่ยก็
อ๋อ
สี่สิบไร่แม่ล้อมไว้ ก็อย่าหลงก็มันมีหนามมาจับก็ให้กลับคืนมา
อืม
มันเห็ดเต็ม
อืม
มามาตรงนี้ก็
นี่นะป่า
สวยมากเลย
ไอ้ต้นตะขบนะฮะตะขบ
จ้ะตอนนั้นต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 ะขบก็ยังเล็กอยู่
อืม แล้วตรงนี้ทำอะไรเนี่ย
แม่จะสร้างให้คนให้ลูกชายมาอยู่ตรงนี้ ลูกช่างดำไง
อืม
ช่างดำจะให้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ใครอยากเช่าก็เช่ามันเหลืออยู่สามห้องไง
อืม วิวสวยมากเลยดูดิ
สามห้องสี่ห้องนี่
เห็นวิวภูเขาอะ
สวยมาก
ป๊าดมันก็ปลูกอะไรกันนะข้างล่างน่ะ
เห็นไหมหมากอันนี้นะนี่
อันนี้หมากอะไร
หมากหมากของแม่หมากเงียว
อ๋อที่มันเปรี้ยวๆนะ
จ้า
อ๋อแล้วไม่เก็บไปขายอ่ะ
โอ้ยแม่ขี้เกียจใครอยากกินก็กิน
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บไปขายดีกว่า
<laughs> ว่าแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวส่องดูก่อนเด้อ
หมากเงียว
หมากเงียว
ที่มันคล้ายๆลิ้นจี่แต่มันลูกเล็กถูกไหม
โอ้ย
เปรี้ยวๆอ่ะ
แม่เอาให้นางสั้นแล้ว นางสั้นเหมาไปแล้วนี่
เหรอ
เออ ถ้าอยากกินก็กินได้
อ๋อ
แต่ห้ามเอาไปขาย
อันนั้นก็ปลูกอะไรนะตรงนั้นนะปลูกมันบ่
ปลูกมัน
ปลูกมัน โอ้วิวสวยมากเลยเนี่ยห้องน้ำนะต้องเจาะนะแม่ ห้องน้ำเจาะ อ้าวมิดไปแล้วอ่ะ จริงๆแล้วตรงนี้ต้องเจาะแล้วก็มองวิวเวลาอาบน้ำไงมองวิวออกไปแบบนี้นะเจาะกระจกนะใส่กระจก
เออ ไม่ได้จบ ที่ของแม่ก็แค่นั้นมันปลูกมันแล้วไม่ใช่ได้
เราต้องปลูกมันเป็นที่ของคนอื่น
เออ
ตรงนู้นเป็นที่คนอื่นนะฮะนี่นะอันนี้เป็นที่คนอื่นของแม่แค่ตรงนี้นะครับ
อันนี้ก็ของ
แค่ตรงนี้นะครับตรงนี้
เห็นอะไรก็อยากกินเนาะแม่นี่เนาะ
จะลงไปไหน
อ๋อแม่ก็จะเก็บอันนี้นะกินกับมะละกอ
อ๋อนึกว่าจะเดินลงไปข้างล่าง
เดินลงไปทำไมแม่ไม่เดินเหนื่อย หาหน่อไม้ก็เหนื่อยแล้วจะให้เดินอีก
อ้าวนี่ต้นไหนนั่นนี่ นั่นนั่นต้นอะไรน่ะ
อันนั้นล่ะลิ้นไม้ มีสองต้นเดี๋ยวมันตายแล้วต้น
ลิ้นเขาเรียกลิ้นอะไรนะ
ลิ้นฟ้ามะลิ
ลิ้นฟ้าโอ้ใช่นะต้นลิ้นฟ้าอร่อยมากนะฮะมันจะเป็น ลักษณะคล้ายๆไอ้ หางนกยูงอ่ะคล้ายๆฝักหางนกยูงนะแต่มันจะอร่อยขมๆแล้วก็มีประโยชน์มาก แพงด้วยนะ ฝักหนึ่งก็ขายกันแบบสามสิบสี่สิบบาท
สวน นู้นยิ่งเยอะ
อืม
โอ้ยแดดร้อนเลยลูกเอ้ย แดดร้อนแดดร้อน มาดูก็ทำบ้านก่อน โอ้ย นายไปไหนหมดแล้ว
เอาก็พักเที่ยงก็ไปกินข้าว
กินข้าวอยู่ตรงไหน ตรงนี้โอ้ ก็มีหน้าต่างอยู่เด้น่ะส่องออกไปน่ะ
อืม
มีเตียงมีหน้าต่าง
นอนชมวิวเขานะฮะวิวภูเขาตรงนี้ได้นะครับ แต่ในความคิดของพี่เสืออย่างพี่เสือพูดไปเมื่อสักครู่ฮะตรงนี้นะจริงๆแล้วถ้าเจาะเนาะเจาะบล็อกออกไปแล้วก็ใส่กระจกนะอาบน้ำนะฮะ นั่งทำธุระส่วนตัวก็มองภูเขาไปด้วยมันโอ้โหมันจะ perfect มากเลยมุมนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เราเรียกว่าสามแยกกวนบุญหรือสามแยกเต่างอยนะครับ นี่นะผมนะสามแยกเต่างอยนะฮะ
ไว้
ไม่ใช่
นี่ แม่
ลงของลูกโลก
ตั้ง แล้วก็เจาะห้องห้องน้ำไว้
สวยไหมวิวสวยไหม
วิวสวยมากเลยนะครับ
เจาะห้องน้ำ
วิวสวยมากเลย
อันนั้นวัดถ้ำพระปวงเขาได้หน่อไม้ไม่ได้ใช่
ว่าไปลงไปหา
<laughs>
ก็ของเราตื่นหมด
แม่นี่ว่าทำผักป้องปุ๊กไหนไหน
อืมอืม
บอกลา
วัดถ้ำพระปวง
ไหนตรงไหน
แม่ก็เยอะอยู่
ยังไม่เคยขึ้นไปนะวัดถ้ำผาป่อง
เออ ไปเอาได้บ่ละ
นี่นี่นี่ ที่เรามองมาจะเห็นบ้านพักแล้วต้นกลับเดิน
นี่ตุ่มตาม
หืม
เลี้ยวไปทุก
ครับ
ไปแม่นเอาไปนี่
เอาไปรถแล้วอันนี้เลย
มันบ่พอกินหลายคนนะ
นั่นยังเลย
เสือ เปล่าไป
ฮะ
เปล่าไปกินไป
ไอ้อย่างอ๋อไอ้บางหมักเปรี้ยวๆนี่เหรอ
อืมเอาไปใส่น้ำปลาแดกกิน
ได้ระยะคมปะนั่น
อุ้ยไม่สูงหรอกเอาไม้เอาอะไรแม่น
สั่ง
มันร้อน ถ้าไม่ร้อนจะปีนขึ้นตอนนี้เลยแต่มันร้อนไง
โอ้ ยไม่ได้กินเลย
สั่ง สั่งขนอนกองมันร้อน
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะฮะ
ไอ้เสียงเราให้
ขอบคุณ
เอามาพูดใส่
ขอบคุณหนึ่งแสนท่านที่รับชมนะครับ
เที่ยง
ขอบคุณนะครับ
เที่ยง